เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกาญกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการนะคะ เราจะไปแวะกันก่อนค่ะที่สุพรรณบุรี มาสุพรรณแล้วก็ต้องมาแวะที่นี่เลยค่ะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนะคะ เราจะเห็นมังกรขนาดยักษ์ใหญ่โตมากๆ ไปเดินเล่นข้างในกันเลยดีกว่าจ้า
ที่นี่ที่ไหนคะคุณ
ย้อนแสงมากสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี เคยมายัง
ยังไม่เคยมาเลย
<laughs>
วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ที่นี่จะเปิดให้เข้าตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเลยค่ะ ที่นี่จะปิดทุกวันอังคารนะคะ ใครอย่าหลงมานะ
ตีละครั้งเลยพ่อ ค่ะ ข้างในก็เทพเจ้าเหมือนกัน ไปดูว่าพ่อ
นะ ก็สงสัยว่ามัน ใช่
<laughs>
คืออะไร
บริเวณด้านหน้าจะมีของขายนะคะ ให้นักท่องเที่ยวมาแวะชมแวะซื้อกันได้เลยค่ะ
เอาไว้ใส่อะไรพ่อพระเหรอ
พอเริ่มหิวกันแล้วนะคะ เราก็แวะรถหาที่มาเหมาะนั่งปิกนิกกันค่ะ มาดูค่ะว่าบ้านเราปิกนิกกันที่ไหน
ไป
เวลาเราไปเที่ยวนะคะ ครอบครัวเรามักจะทำอาหารมาทานแบบนี้แหละค่ะ แล้วค่อยหาที่มาเหมาะนั่งทานกัน วันนี้แวะศาลาข้างทางกันไปเลย
คนเขาก็มองว่าทำอะไรกันวะตรงนี้ ใครก็แวะกินตรงนี้อ่ะ
เรียบง่ายไม่หรูหรา แต่แสนอร่อยและอบอุ่นมากเลยค่ะ
อร่อยอร่อย
อิ่มแล้วเราก็เดินทางกันต่อเลยค่ะ ไปที่ The Water Park Resort
ตัวไหน
หกโมงก็ได้หิวกันยังยังไม่หิวหรอก
มะนาวอ่ะโปรโมท
ได้
กี่ขวด
ขวดเดียว
แอร์เลยไหมแนะนำอะไรอีกไหม
พ่อกับแม่ไปล่องแพปะเนี่ย
ไม่ไปหรอก ไม่มีขาไม่มี
ไปกัน
ไม่เอานะ
เอาไป
ไหนนะพายอย่างป้าฝนน่ะ แล้วมันจะคล่องอยู่นะ
ที่นี่มีกิจกรรมให้เล่นมากมายเลยนะคะ ทั้งเรือคายัก เรือแพเปียก เครื่องเล่น ตอนเช้ามีอาหารให้ทานด้วย เรือแพเปียกนะคะ จะเริ่มออกตั้งแต่ 6 โมงเย็นนะคะ ต้องมาให้ทันเวลานะ ราคาที่พักที่นี่นะคะ ถ้าใครมาวันธรรมดานะกำแบงค์เทามามีทอนให้จ้า ส่วนครอบครัวเรานะคะ มาวันหยุดกันก็จะตกคนละพันนิดๆแต่ถือว่าคุ้มมาก แพเปียกนะคะจะเริ่มออกตอน 6 โมงนะคะ เพื่อที่จะดูพระอาทิตย์ตกกัน เรือจะพาล่องออกไปนะคะ แวะให้เราเล่นน้ำดูพระอาทิตย์ตกกันสวยๆ แต่น่าเสียดายเรารีบมาลืมหยิบโทรศัพท์มาเลย อดบันทึกค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ทางแพมีถ่ายรูปให้ค่ะ เราสามารถไปเอารูปได้ที่เพจของรีสอร์ทเลยจ้า สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ ได้เวลาเดินทางกลับบ้านกันแล้วค่ะ แต่ก่อนที่เราจะกลับนะคะ เราก็มาแวะกันที่เขื่อนศรีนครินทร์ค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับที่พักของเรานี่เองนะคะ ขับมาแป๊บเดียวเองนะ ที่นี่มีจักรยานให้เช่านะคะคันละ 20 บาท ใช้ปั่นรอบๆบริเวณก็ดีนะ สนุกสนานเป็นกิจกรรมดี
ซิ่งเลยนะ
ทริปนี้ขอลาไปด้วยบรรยากาศรอบๆเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ แล้วไว้มาดูกันค่ะว่าทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี